ปลาอะไรอยู่ในห่วงยางมีตัวใหญ่ด้วยนะ
ปลานิน
โอ้ย
ก็แทงเอ้ยกระทอนขาดปะ
ขาดก็ ทำนี้ทำขาด
แต่โยนมาทางกบนี่มานี่ เฮ้ยอะไร
ปลาอะไรวะ
อะไรอะปลากบ
ถ้าอยู่ในน้ำไม่ตกใจไหม แล้วกุ้งสดอยู่ใต้ตุ๊กตา
ฮะ
เนี่ยอุ้ย ที่น้องอยู่ก็จะอยู่ตรงกลางเวลาจะปกปุ๊บน้องก็วิ่งรอบนี้เลย
นาน 4 โล 8อีกแล้ว
น้องน่ารักมากเลย
จะเจอไหมปล่อย ลุง
9 โล 2
แต่ก็มีไซส์อยู่ขึ้นมาหน่อย
สวัสดีครับพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผม Mr.SanFishing นะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆนามางมกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาอีกแล้วนะครับวันนี้บรรยากาศแบบดีมากนะครับหนาวแบบกลางๆนะครับแต่ยังไม่ลงน้ำนะผู้ชมไม่การเสียเวลาแล้ววันนี้มาลงน้ำกันดีกว่ามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้กุ้งสักกี่ตัวนะครับไปไม่การเสียเวลาเป็น FC จากวันไหนคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะครับ
มาแล้วตัวแรก กล้ามคามเหรอ
ก้อนเหลือง
อ๋อกล้ามเหลือง
สวยๆ
กล้ามเหลืองนี่เนื้อแน่นๆเลยนะ
แน่นๆเลยท่านผู้ชม เฮลซี่หน่อย หนาวมากเลยวันนี้น้ำมันเย็นจัง
เมื่อวานก็งมวันนี้ก็งมทุกคน สู้อยู่
น้ำหนักได้เลยอ่ะ
ตัวแรกของเราเปิดหัวได้ดีแล้วทุกคนไปค่ะ ตัวแรกของเรานะ
รู้เลยน้ำหนัก หลุด
ตอนนี้สันมุดเข้าไปในสวะในกอกกใหญ่แล้วทุกคน แต่ก็ไม่ได้ยาวมากนะแต่มันหนาเป็นกกที่หนามากเลย อุ้ยตก โผล่ข้างเรือทุกคน
โอ้ย กุ้งนิ่มครับ
โอ้ตัวใหญ่แล้วนะสัน
กำลังจะลอกคราบเลย
ไหนไหนโชว์กล้องหน่อย
น่าจะลอกไปแล้วมั้ง นี่ท่านผู้ชมกุ้งนิ่มนะครับ
อืม อืม
คือกุ้งที่แบบว่าลอกคราบเพื่อขยับไซส์ช่วงหน้าหนาวเนี่ยกุ้งจะลอกคราบเยอะแล้วก็ไซส์ก็จะแน่นมากจากตัวนี้ประมาณขีด7ก็จะเป็น2ขีดหน่อยๆท่านผู้ชม
อืม
คือทุกส่วนน้องเนี่ยจะเนื้อแน่นมันแน่นมากครับนี่คือกุ้งนิ่มนะท่านผู้ชม ผมขอบอกเลยถ้าเอาไปต้มไปย่างนะเนื้อจะแน่นมันจะเยอะมาก
ไซส์นี้นี่ต้องผัดอย่างเดียวแหละ ถ้าย่างก็น่าจะแบบ
น้องมีแรงนะแต่แรงไม่เยอะท่านผู้ชมแล้วก็โอกาสที่จะตุยง่ายมาก
อืม
เนี่ยดูน้องยังว่ายงับงับเนี่ย
อืม
นิ่มทุกส่วนครับ ต้องประคองให้ดีเนี่ยต้องมาแยก
เอ๊
เย็นมาก บอกวันนี้น้ำเย็นมากเลย
โอ้ได้แล้วทุกคน
หนีบเจ็บชิบหายเลย
โดนทุกตัว
สวย นี่ห่วงยางไม่ล้วงเลย
หนาวไหมวันนี้ มันบอกว่ามีห่วงยางนะทุกคนยังไม่ได้ล้วง
สวยๆเลย
อืม
เนี่ยอุ้ย ที่น้องอยู่เนี่ย
อ้าว
ที่น้องอยู่ครับท่านผู้ชม
ไหน
จะเป็นแบบนี้ น้องก็จะอยู่ตรงกลางเวลาจะปกปุ๊บน้องก็วิ่งรอบนี้เลย
นะ
ที่โดนได้หลายตัว
อืม ตรงนี้มันจะเป็นตอทุกคนกุ้งมันจะชอบอยู่ประมาณนี้แบบเป็นกำเป็นตออย่างเงี้ยนะ แล้วก็ห่วงยางอ่ะ
มีตะข่ายเรียบ
อันนี้มีตะข่ายอุ้ยปลาเข้าไปติดแล้วนะอ้าว
เลยปากเข้าไปติด
ปลาเสือวิ่งเข้าไปติดตะข่ายกันแล้ว
โอ้ย
ติดปะ
อะไร
รู้แล้วรู้แล้ว
ปลาดูดิ อ๋อ เมื่อกี้ปลาเสือมันวิ่งเข้าไปมันหลุดไปแล้วทุกคน
ขายเก่า
หมายอย่างเงี้ยกุ้งเยอะ มันเป็นโขดหินโขดอะไรอ่ะ เป็นตรงเป็นตอ
เจ็บไปหมดเลย
ก็ว่าอยู่ตอเยอะมากเลยพัน
ตะข่ายเถอะ
มีปลาเสือไงผม
อืม
เข้าไปติดตะข่าย
ทุกคนอันนี้หมายที่ว่าเรามาตกปลาดุกกันนะ ข้างหน้าที่จะถึงเนี่ยหมายที่เราตกปลาดุกตกปลาหางแดงนะ ที่ได้ดุกยักษ์ตรงนี้แหละทุกคน อ้าว ได้ไซส์4 โล4 โลอีกแล้ว
4 โล8
4 โล 8อีกแล้ว
น้องน่ารักมากเลย
อุ้ยปลาเข็มตัวเบลอเลยทุกคน ปลาเข็มแบบยาว สั่นเข้าไปข้างในนั้นเหรอ
ว่ายน้ำได้
ฮะ
อะไร
ฮะ
อะไร
เปล่า ก็เห็นไม้มันขยื่นขยื่นนะกู
ห่วงยาง มีกุ้งอยู่ในห่วงยางด้วย
มีห่วงยางเหรอ ใช่เหรอ ทุกคนมีกุ้งอยู่ในห่วงยางสันบอก
ตัวไม่ใหญ่
ก็ใหญ่นะสัน
ห่วงยาง
ฮะ ทุกคนนี่ไหนวะมาดูให้มันอยู่ยังไงวะเชิญเขาไม่ชอบชมดูหน่อย
นี่ครับต้องเป็นห่วงยาง
ไหนไหน มันอยู่ยังไงนะ
น้องอยู่ตรงกลางพอเราโดนลูกน้องวิ่งรอบนี้เลย
เฮ้ยก็ไม่เล็กนะ
เอากลับที่เดิม
มีไซส์นะจ๊ะ นี่ทุกคนไม่เล็กนะเนี่ย กำเหลืองเนื้อแน่น
ต่อเยอะมาก
กิ่งไม้เกล็ดไม้ทุกคน อะไรอะ ปลาอะไรอะดำๆปลาหมอปะ ใช่ไหม ตัวนี้ก็หมอก็เยอะเนี่ย น่าตกปลาดุกมากเลยอะน้ำลงอะวะ
มีกุ้งอยู่ในซอกหิน
ใช่เหรอทุกคนสันบอกว่ามีกุ้งในซอกหินนะ แต่เรามารอชมไซส์กันทุกคน จะเจอไหม
4 โล 8
สี่ เจอแต่ไซส์4 โล 8ปล่อย <laughs> วะ กลางคืนนี่น่าลุ้นที่ไหนเลยนี่ปลาหมอปลาดุกอะ เนี่ยสั่นเนี่ยได้ทีเนี่ย3 โล 4 โลนั้นที่ได้อะ2-3 โลอะใหญ่จัดเลยอะ น้ำแห้งๆเงี้ยปลาหมออะ สัน
ฮะ
ฮะ คนใหม่แบบน่าตกปลามากเลยอะ
4 โล 8
4 โล 8แล้วใช้ตกปลาม้า
ไอ้4 โล 8นี่เยอะมาก
ยุง
อันนี้9 โล 2
พี่แต่ก็มีไซส์อยู่ขึ้นมาหน่อย
ไป โต
ปล่อย
งมน้ำลึก ตื้อเมียตัวเล็ก ถ้าอยู่ในน้ำไม่ตกใจไหม แล้วกุ้งสดอยู่ใต้ตุ๊กตาเลย
ฮะ ใช่เหรอมันจะนุ่มๆหน่อยใช่ไหม
จับไป สะดุ้งเลยนะ
ใช่เหรอ
จริงๆถ้าคนใหม่ๆอ่ะ
มันเหมือนเหรอ
ไม่คือรูปไปไง
แล้วพูดซะ
คือ มันนิ่มไง
อือหือ
แล้วน้องก็เสือกอยู่
แล้วกอดแบบแหมแล้วกอดซะแบบ <laughs> ตุ๊กตา
สวย
ใส่โอ้ย
ห้ามบอกห้ามบอก
โอเค โอเค เทเลยพี่บุญ อุ้ยหัวเบลอเลย ไปค่ะ
มีปลาอะไรอยู่ในห่วงยางมีตัวใหญ่ด้วยนะ
อืม ลุ้นกันทุกคน
ไม่รู้จะอยู่ปะนะ เมื่อกี้โดนอยู่ ปลา
แล้วย้อนไปปี2 ปีที่แล้วตรงนี้ก็ได้ปลาเหมือนกันนะว่า
มา
อะไร
พี่วุฒิเตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลย
พี่บุญสวิงสวิง
เตรียมเลย
ร้านในสวิงอยู่ข้างหลัง
เตรียมอะไร เตรียมแป๊บนึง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  แป๊บนึง ปลาอะไร แป๊บนึงนะ เหมือนปลานิลอะ
ปลานิล
ปล่อยนะกระชังจะช้อนขาดเปล่า
เฮ้ยกระทางเอ้ยกระทอนขาดปะ
กระชอนนี้ช้อนขาด
แต่โยนมาทางกบนี่มานี่ทางกบนี่
เอากระชอนนู้นดิสิไฟ
เร็ว
ปล่อยเลยอย่าใส่ในถังนะ
เออ นี่พี่บุญเอามาหนูก็ได้มาตรงกลางนี้ <coughs> นี่เอาไปข้างล่างไปข้างล่างโยนมาข้างล่างเลยเกี่ยงแล้ว โอ้โหทุกคนได้กับข้าวกลับบ้านอีกแล้ว ปลานิลมือเปล่าค่ะทุกคนโอ้โอ้โอ้
อยู่ยางอยู่ห่วงยาง
ได้ปลานิลมือเปล่าโอ้โหของจริงครับผม ทุกคนจับมือเปล่าเลยนะ นี่ โอ้โหแล้วดินเดิน
อยู่ในห่วงยางอยู่
ดินเต็มเลย โอ้โห
มีห่วงยางอัน
โอเคสำหรับยังไงอันเดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้น ใช้สวยเลยอ่ะ
ปลาอะไรวะ
เฮ้ยอะไร
แป๊บนึง
อีกแล้วเหรอ
ปลาตัวเล็กไม่ใหญ่
อ๋อ กระสูบปลารับเมื่อปี2 ปีที่แล้วใส่เคยได้กระสูบหรือ3 ปีจำไม่ได้ เคยได้กระสูบพอเรือแล้วจะปล่อยไปอะ อะไร
ช็อกเกอร์ อ๋อ
อะไรอะปรากฏ
ขยงหางข้าว
ไหนขอดูสัอุ้ยไหนโชว์ขอโชว์ก่อนปล่อยขอโชว์ก่อนนะระวังเงี้ยงมาด้วยนะสัน กูจับมาได้ไงเนี่ยสัน
ขยงปลายข้าว อยู่ในห่วงยาง
ฮะ
อยู่ในห่วงยาง
ไม่มันไม่มีเงี้ยงแล้วว่าจับมันยังไงวะมันไม่โดนเงี้ยงเหรอ
มีเงี้ยค่อยๆลูบเลย
อ๋อ โอเค ปล่อยน้องไป
เดี๋ยวคุ้มแล้ว พัน
แต่คุ้มแล้ว
มีอีกป่ะ
หืม
บอกมีอีกป่ะ
ถุงยางมันเยอะเหรอ
ห่วงยางเป็นชั้นๆไง ไม่มีครับท่านผู้ชมแต่ปลาดินก็คุ้มผมเริ่ม
อืม จับอีท่าไหนโดนวะเนี่ยวะ
ฮะ
มันถึงไม่หนีอะกบงงอ่ะ
ไม่มันเข้าไปในห่วงยางพอดีเวลามันนอนอยู่บนห่วงยางไง
เหรอ
ทุบเข้าไปเลย มันแอบ
มีกุ้งมาดูด้วยนะ
ไม่มีห่วงยางเนี่ยสูงมาก ไปงมต่อท่านผู้ชม
โอ้ยได้อะอื้อหืออื้อหือ
รู้ว่าตัวนี้อยู่ไง
ดีดเข้าหน้ากบเลยอะ ฮะ
ใช่สวยรู้ว่าตัวนี้อยู่ไง
เดี๋ยวยกปูนขึ้นมาก็พอ อย่ายกปูนยก ตอตาลยกอะไรก็พอ
นี่ครับท่านผู้ชม
อ๋อแผ่นไม้
คือไม้เวลามันสมมตินี่เป็นดินนะ แม่ให้ดูสมมติว่า นี่เป็นพื้นดินนะในน้ำเนี่ย นี่ผมจะตะแคงอยู่อย่างนี้แล้วก็อาจจะมือตะปบล้วงลงไปกุ้งมันจะอาศัยอยู่เวลาที่มาทิ่มอยู่อย่างนี้
อืม แล้วก็จะยกเสาปูนยกตอไม้อะไรขึ้นมาอีกใหญ่
แล้วเราก็เล็ง ให้มันอยู่กับเสานี้
ๆก็คือจำจุดของตัวเอง
จำจุดของตัวเอง ถ้าใครย้ายไปก็ไม่เจอหาไม่เจอ น้องน่ารักเลย
อืม
อันนี้อยู่ใต้ถุง
อืม ก็ดูเสียงมันนู้นเลย มีใครทุกคนได้รู้ในคลิปได้ยินเสียงมันนะ เสาไฟอ่ะ มันมีไฟด้วยนะเห็นปะ เสียงแบบมันจืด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 เลยทุกคน อันตรายมากน่ากลัว ไม่รู้ว่าในดีใจเห็นเปล่า
กุ้งมันจะอยู่หมดเลยนะ
เอ้า
กะลาอยู่งี้
อยู่ในกะลาเลยเหรอ
อยู่แค่เนี้ย
ก็คือหลบไปหลบแบบหลบตามแบบ
หลบศัตรูใช่
อืม
ถ้าน้ำลงตื้นๆเงี้ยต้องงมชายโขดหิน
อืม
กุ้งมันจะอยู่ชายโขดหิน
ไม่รู้ทุกคนได้ยินมาทุกคนสันบอกว่ากุ้งมันจะอยู่ประมาณชายโขดหินนะ ถ้าน้ำลงเยอะๆนะทุกคนเพราะว่าเราจะพูดดังมากไม่ได้เป็นบ้านคนนะ โอ้ข้างหน้าก็ ใส่ไฟกาวอีกแล้ว เสียงแบบ
อุ้ย อุ้ย
กุ้งมันจะอาศัยตามโขดหินอย่างเงี้ยแหละทุกคน
น้ำลงไง ตรงไหนมีตอมันจะหลบหมดเลยอุ้ย
อืม อะไรอะ
ปลา
อุทานอีกแล้ว เพราะข้างหน้าสายไฟมันดังมากอะนะ
ปลาหนึ่งปลา เมื่อกี้เหมือนโดนอุ้ย ตัวเล็กชนหน้าอก นี่งมเงี้ยเพื่อมีปลากระโดดข้ามเลย
นี่ถ้าเข้าพองเลยจะเปิดอันนี้ให้ดู ฉายไฟในน้ำอะแต่คนหาว่าช็อตปลาอีก ฉายไฟในน้ำแล้วมันจะแบบปลามันจะตกใจแล้วมันจะแบบกระโดดแบบเป็นร้อยๆตัวทุกคน ถ้าน้ำแห้งจัดๆอะกระโดดเยอะมาก
โดนตัวเล็กอะ มันจับไม่ทัน มันไม่มีมันอยู่แค่แบบบนพื้นดินอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีอยู่เข้าไปในรูแผ่นปูนเมื่อไหร่นะเด็ด ไอ้รูหินเมื่อไหร่
กบว่างมน้ำเยอะดีกว่างมน้ำตื้นว่ะ
งมน้ำมันต้องเดี๋ยวงมน้ำออกไปน้ำลึก
ไม่เชิงว่าลึกแบบว่า น้ำพอดีพอดีของฝันนะเพราะว่าน้ำเนี้ยคันแน่ๆดิน
ใช่เดี๋ยว ไม่แต่คืองมน้ำเนี้ยเราแค่งมข้างๆดูเผื่อมีกุ้งลอกคราบ
ทุกคนเห็นป่ะถ้าเกิดสันงมอย่างเงี้ยแหละน้ำตื้นๆอย่างเงี้ยนะดินแบบเยอะแล้วมันจะแบบจะคัน แต่ถ้าเกิดงมน้ำแบบลงมาลึกๆหน่อยมันจะไม่เป็นอย่างนี้ทุกคนอันนี้คือดินดูดิ ดินออกมาเต็มเลยเนี่ย
งมน้ำลึกอะ มันไม่มีตัวเล็กๆ
ขี้โคลน โอ้
อุ้ย
ยได้แล้วทุกคน ใหญ่จัดเลยนี้
สวย
กล้ามอะไรเนี่ยกล้ามกรามเหรอ
อุ้ยอุ้ยเกือบหลุด
กล้ามเหลือง เฮ้ย
กล้ามเหลือง
เอาใส่ก่อน
กล้ามเหลือง โอเคใส่เลย ตอนนี้เราก็ถึงไอ้เนี่ยนะทุกคนถึงปากคลองบ้านแล้วนะ
ก็ปักคอ
นี่ ถึงปากคลองบ้านสันก็ไม่ได้งมตรงนี้มานานมากเหมือนกันนะ งมแต่ทางที่อื่นนะทุกคน มาตายรังอยู่ที่บ้านหรือเปล่ามาลุ้นกันทุกคน เอาอีกแล้วทุกคนได้ไซส์นี้เก็บนี่เป็นโลแล้วเนี่ย
โอ้โหหลายโลเลย
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย จิโก้วะเนี่ย ไซโก้วะเนี่ย
น้ำเงือกเลย
แก่เหรอ
กุ้งแก่ เนื้อมีน้อยนะผู้ชม ปล่อย น้องไปให้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าก่อน
ใช้ยามแก่ให้คุ้มค่าใช่ไหม
คืองำเงือกเลย
ขนาดตัวเล็กขนาดนี้ยังแก่เลยสัน
ดูดิ มันคือมันอยู่ที่น้ำนะส่วนมากถ้ากุ้งมันอยู่ในคลองนานอ่ะ
ไม่มีแรงดีเลยเหรอ
เวลาปิดประตูมันก็ว่ายจะว่ายหนีอย่างเดียวแหละ แต่มันไม่ค่อยมีแรง ดูดิ
ก็คือแก่เลยแก่แต่เด็กเลย
มันดีไปแล้วท่านผู้ชมไม่การเสียเวลาแล้วไปสรุปผลที่บ้านกันเดี๋ยวผมจะขอลองงมตรงนี้หน่อยนึงดูมันจะต้องสูบเยอะนะท่านผู้ชมไป
ไม่เคยงมตรงคลองบ้านมานานกันนะสัน
น้ำเน่ามันออกมาอยู่ไม่กล้างมนี่ก็เริ่มคันแล้วเนี่ยแล้วกลัวปิงด้วย
ใช่
ไปงมต่อ
นี่ทุกคนโขดหินที่กุ้งจะอยู่นะในน้ำเนี่ย จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าอยู่ในน้ำเราไม่รู้เป็นไงก็คงจะประมาณนี้นะ สับๆกันไปสับๆกันมา เป็นช่องหิน อยู่ตามซอกหินใช่ ประมาณนี้นะทุกคน เฮ้ยเจอปลานิลทุกคน
นี่รออย่าตีดิอย่าตาย
สงสัยค ลิปฉมวก จริงปลาแองปลาต้องมาแหละ เอาไงสัน
เอาดีเอาดี
มึงเกาะหัวเลยดิ
เดี๋ยวก็
ตอนนี้ยังเข้าบ้านไม่ได้ทุกคนปลาเต็ม
ท่านผู้ชมนี่ดูผลงานวันนี้นะครับ เจ็บมือหมดเลยดูดิแผลเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมมัน แผลเริ่มเก็บกลับมาเป็นเหมือนเดิมมัน
ผมเลือดเลย
กุ้งหนีบ
โดนนี่วะ อันนี้เราถ่ายในกล้องDJIนะทุกคนมันเลยจะไม่ค่อยชัดเหมือนกล้องไอ้นี่เพราะหลายคนคอมเมนต์มาแบบเยอะมากเลยว่ากล้องเราแบบจะดูแบบไม่นี่หน่อยแบบมืดหน่อย
มันซูมไม่ได้อะซูมได้นิดเดียวครับคุณผู้ชม ค่อยว่ากันอนาคตถ้ามีสปอนเซอร์กล้องเครื่องก็ทักมาได้นะ
ใช่ ได้
มิสเตอร์ไม่เคยมีสปอนเซอร์อะไรเข้ากับเขาเลยนะครับ
ใช่
ท่านผู้ชมถ่ายชีวิตแบบบ้านๆเกินไปไง
เรียวๆทำกันเองไม่มีทีมงาน
<laughs> เรียวๆเกินไป การ ใช่การตัดต่อก็เรียวๆภรรยาผมเป็นคนตัดทุกอย่าง
ใช่
นี่
<laughs>
ทำไปเล่นไปวันนี้ก็หลายตัวเนี่ย
เยอะนะน่ะสัน
เดี๋ยวมาสรุปผลกัน
ทุกคนสันจะถ่ายรูปเอากุ้งออกมารวมแต่ว่า ลืมปลานิลแล้วก็ปลากระบอกกระโดดขึ้นเรือเมื่อกี้เรายังไม่ได้ปล่อยเลย
ใช่ท่านผู้ชม
สองตัวนี่ไปไหนตัวนึง
ปล่อยไปแล้วตัวนึง
อ๋อเหรอ ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว รอพี่ชายสันต้องรับป่ะ
ยังไม่ได้ ก่อน
อ่ะ
ครับท่านผู้ชม นี่ ผลงานโดยรวมลืมปลานิลเลยท่านผู้ชมเทให้ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับได้ประมาณ2โลประมาณ3โลตีซะเกือบๆแล้วท่านผู้ชมแล้วก็ปลานี่จับมือเปล่านะครับท่านผู้ชมไปการเสียเวลาสวัสดีครับผม